สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง BPLAYTOYS นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าสิ่งนี้นะครับ ก็เห็นปกคลิปกันแล้วกับชื่อคลิปก็น่าจะรู้นะครับ ว่าเราจะมาลุ้นอะไรกันนะครับ ก็เป็นกาชาปองรองเท้านั่นเองครับ แต่ว่าเป็น Lazada เขาเป็นคนส่งนะครับ มันสั่งซื้อได้ทั้งทาง Shopee แล้วก็ Lazada นะครับ แต่ว่ากล่องที่ผมได้มา เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย มันเหมือนโดนแกะมาแล้วเลยนะเนี่ย มันลอกๆหรือว่าเขาแพ็คมาไม่ดีก็ไม่รู้นะครับ ประมาณนี้เลยนะ ก็เป็นรองเท้าช้างดาวตัว Limited นะครับ เป็นแบบสุ่มนั่นเองนะครับ ก็มีด้วยกันหลายแบบมากเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูพร้อมอธิบายให้ฟังนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีแห่งกล่องสุ่มกิจกรรมสุ่มนะครับ แต่ไม่คิดว่าจะมีสุ่มรองเท้าเลยนะครับ ก็เริ่มวางจำหน่ายวันที่ 20 ธันวาที่ผ่านมานี้นะครับ 199 บาทนะครับ มีทั้งหมด 12 สีนะครับ ระดับความหายากก็เป็น 3 ระดับนั่นเองนะครับ 50% ก็เป็นระดับแรปกตินะ แล้วก็ 40% นะครับ ก็ super rare นะครับ เพื่อนๆ มี4สีนะ แล้วก็ตัวท็อปสุด ultra rare มี 10% นะครับ มีด้วยกัน 2 สีนะครับ สีเป็นธีมคริสต์มาสเลยนะครับ โดยเขามีภาพสีทั้งหมดออกมาแล้วนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับ ว่าผมจะได้ ultra rare หรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเราจะได้ตัว rare หรือเปล่านะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะได้ไม่แรนะ เพราะว่าเขาน่าจะแกะแล้วหรือเปล่าของผมอะงงมากเลยว่าทำไมมันแพ็คมาแบบนี้ ตืดโอ้โห ก็ได้เป็นตัวธรรมดานะครับ โอ้เอ้ย ตอนที่ผมลงคลิปนี้ ก็น่าจะ หมดแล้วนะครับ จากที่เขาผลิตออกมาคือเขาเลิกผลิตแล้วนะครับ ไซส์ที่ยังเหลืออยู่อาจจะพอสั่งได้นะครับ แต่ผมว่าหลังปีใหม่ไปน่าจะไม่เหลือไซส์ให้สั่งแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้เป็นตัว rare อะไรเลยนะครับ โอ้โห ก็เป็นเบอร์ 11 นะครับ ที่ผมสั่งไป ก็คือว่าถุงมันออกสีขุ่นๆนะ ความจริงถุงมันน่าจะเป็นสีทึบ ไปเลยนะ มันจะได้มองไม่เห็นข้างใน จะได้แบบลุ้นง่ายๆทีนึง อันนี้มันแบบ สีมันขุ่นๆอย่างนี้ไง มันเห็นแล้วเนี่ย ผมเห็นไหม โอ้โห เดี๋ยวให้ดูแพ็กเกจกันชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ สไตล์อยู่เหนือกาลเวลานั่นเองนะครับ ช้างดาวสไตล์นะครับ ก็เป็นรองเท้าตั้งแต่รุ่นแบบว่าบรรพบุรุษเลยนะครับ พ่อแม่ผมก็ยังเคยใส่เลยนะครับ นี่ กาชาปองนั่นเองนะครับ ก็ความพิเศษของมันคือนี่ครับ หูมันเป็นสกรีน เอ้ย เป็นตัว ปั๊มภาษาญี่ปุ่นด้วยนะ นี่นันยางนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เป็น ช้างดาวยางธรรมชาติ 100% นะครับ Product of Thailand กาชาปองนันยางช้างดาวนั่นเองนะครับ อ๋อถุงเป็นแบบซิปล็อกแบบนี้ด้วยนะ ก็ดีนะครับ เก็บถุง ไว้ใช้ได้อีก โอ้ นี่นะครับ งอหน่อยนะ ไม่หน่อยละ งอเยอะเลย เบอร์ 11 นะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเด็กรุ่นใหม่ๆเคยใส่ ช้างดาวกันหรือเปล่าครับ รองเท้าหูหนีบในตำนาน สีคลาสสิกของมันก็เป็นสีขาวหูสีฟ้านั่นเองนะครับ น้ำหนักก็เท่ากับตัวธรรมดานะ แต่เดี๋ยวให้ดู ลายของมันอีกนิดนึงครับ ตรงหูนี่ครับ ช้างดาวนะครับ ด้านนี้ก็จะไม่มีอะไร อีกข้างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ เหมือนเขารู้เลยนะครับว่าผู้ชายเป็นคนสั่งได้สีนี้มาเลย โอ้โห แต่ตัวพิเศษมัน แรแล้วมัน 10% เองนะครับ เพราะมันมีการ์ดอะไรมาให้ด้วยนะ อ๋อ โหก็เป็นการ์ดวิบวับเลยนะครับแหมเข้าครับ ช่วงนี้เลยนะครับกำลังฮิตเลยการ์ดวิบวับวิบวับ นี่นะครับอ๋อเขาก็บอกอยู่ด้วยนะ เนี่ยแบ่งออกเป็น3ระดับความหายากนะครับ Rare Super Rare แล้วก็ Ultra Rare นะ นี่ ก็มีวันผลิตด้วยนะครับแล้วก็ราคานะครับจำนวนที่เขาผลิตก็ 2,220 คู่นั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการสุ่มกาชาปองรองเท้าช้างดาวนั่นเองนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็จะหากิจกรรมอะไรมาสุ่มมาเปิดให้เพื่อนๆดูอีกแน่นอนนะครับ ก็เปลี่ยนจาก Free Fire บ้างนะครับ ทยอยอัพเป็นของเล่นบ้างอะไรบ้างนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่เบื่อกันนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามานะครับ กดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง BPLAYTOYS ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับอ้อช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ